สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่กันใน รวมเกมสยองสั้น เป็นซีรีส์ที่ผมจะรวบรวมเกมสยองสั้นๆนะครับ ที่ผมได้ไปเจอมานะ วันนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลย เริ่มต้นกันที่เกมแรกนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Sorrow's Serenade หรือว่าเพลงแห่งความเศร้านั่นเองนะครับผมแม่จะเศร้าแค่ไหนกันเชียว ไปดูกันเลยมา ไป อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ พอกด play ปุ๊บ มันเอาเลยเหรอ โอเค บรรยากาศตอนนี้เหมือนเราจะอยู่ในสุสานนะครับ ผมควรจะไปไหนก่อนดี อุ้ย มีเสียงหมาเห่าด้วย ดูรอบๆก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้มีตะเกียงด้วยหยิบได้ปะ อ่ะ ฝั่งขวามันหยิบได้นะครับ กด E เพื่อเปิดอ่ะฮะ เปิดมาแล้ว เอาของได้ คืออะไรเนี่ย ขยุมขยุม ผมมองไม่ออก เสียงใครเดินวะ ไม่รู้ <laughs> ผมมองไม่ออกว่ามันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ วางก่อนได้ไหม โอเค วางก่อน เหมือนจะเป็นผ้าครับ หรือเป็นอะไรบางอย่าง ตะเกียงหยิบ เฮ้ย ใครวิ่ง ผมเปล่าวิ่งนะ ตะเกียงหยิบได้ไหมครับ ตะเกียงหยิบไม่ได้ แล้วอันนี้คืออะไร เป็นเหมือนที่แขวนน้ำเกลือว่ะ ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวนะ เดินดูก่อน ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เราเดินมารอบๆ สุสานเหรอ ใหญ่ซะด้วยนะ โอเค แล้วเกมมันให้เราทำอะไรวะ เดี๋ยวนะ <laughs> ยังไม่รู้นะครับว่ามันให้ทำอะไร เราเดินมั่วเลย เราเดินแบบมั่วเดินซั่วเลย เป็นไง วิ่งได้ปะเอาวิ่งไม่ได้ด้วย โอ้โห เราคือผู้ดูแลสุสานปะใช่ไหม คือผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันให้ทำอะไร แล้วมันมีเสียงคนเดินตามตลอดเลยเนี่ย เสียงมันแบบแปลกๆนะ เดี๋ยวนะ ผมกลับมาที่โคมไฟก่อน กลับมาตรงจุดเริ่มต้น ตรงนี้มันมีหลุมศพแบบปูดๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ เดินมาดูก่อนสิ กด E เพื่อขุด ขุดเหรอ ขุดไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นพลั่วอยู่ เอาพลั่วมาขุดได้ไหม อ๋อได้เว้ย โอเค เราเป็น คนฝังศพเหรอ แล้วเป็นสัปเหร่อเหรอ เอาขุดก่อน เขาบอกให้ขุดก็ขุด แล้วพบกับโลงศพ กด E เพื่อเปิดครับ อุ๊ย แล้วมันให้เราหยิบ ถามจริง อ่ะหยิบ โอ้ เต็มจอเลย ผมต้องเอาศพไปไหนครับ โดดขึ้นก่อนสิ อันนี้กด E เพื่อแขวน เอามาแขวนเหรอ อ๋อ แขวนเพื่อ อ๋อแล้วหมาหอนใหญ่เลยทีนี้ หรือว่าเราจะเป็นโจร เราเป็นโจรปะวะ มาขโมยหลุมศพอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้อ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับผ้าตรงนี้ป่ะ มันหยิบได้นะ ขอหยิบก่อนนะครับ อ้าว หยิบแล้วตัดฉากเฉยเลย ข้างหน้าเหมือนจะมีเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่เขาบอกว่ากด E เพื่อบอกว่ามันแพงเกินไป บางทีเนี่ยอาจจะเป็นปีหน้า บอกกับใครวะ บอกกับใครอ่ะอ้าว What บอกกับเธอคนนี้เหรอ เอ๊ะ มองรอบๆก่อน คือ คนนี้เป็นแฟนเราป่ะ เรากำลังจะบอกว่าเอ้ยมันแพงเกินไป บางทีอาจจะซื้อปีหน้าอะไรประมาณนี้ โอเคกดเพื่อบอกเธอ แล้วก็ตัดฉากกลับมา ฮะอย่าบอกนะว่า ใช่ปะเนี่ย หยิบดิอึ๊บ นี่คือเสื้อ ตัวที่เราสัญญากับแฟน ถ้างั้นนี่ก็แฟนเราเหรอ แฟนเราคือตายก่อนเนาะนี่ไงบอกว่าสวมใส่ได้ด้วยอ่ะ อุ๊ย โอ้ คือเราสัญญากับเธอไว้ครับว่าจะซื้อเสื้อให้ในปีหน้า แต่ดูเหมือนว่าเธอจะป่วย แล้วก็เสียชีวิตก่อน อันนี้อะไรอ่ะกด E เพื่อบอกว่าทุกๆอย่างเนี่ยจะไม่เป็นอะไร นะพวกเราจะไปเต้นรำกันที่งานเต้นรำอีกครั้งเธอจะได้เห็น โอ้ เอากด E เพื่อสัญญา ก็คือเราสัญญากับเธอไว้ด้วยว่าปีหน้าเราจะไปเต้นรำกันที่งานเต้นรำเอ๊ะกด E เพื่อไปไหนอ่ะ What the อย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าพาแฟนมางานเต้นรำจริงๆอ่ะอุ๊ย โอ้มีการตัดฉากด้วย แล้ว ไม่ดิเธอตายแล้วอ่ะ ไม่จริง อุ๊ย โอ้อย่างเศร้าเลย เอาอึ้งกันทั้งงาน กรี๊ดดิเป็นผมก็กรี๊ด <laughs> โอ้ my god คือเป็นเกมที่สั้นนะครับแต่รู้สึกว่ามันกินใจมากเลยอ่ะ มาต่อกันที่เกมที่2นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Food หรือว่าอาหารนั่นเองนะครับผมดูซิว่าจะเป็นยังไงไปลุยกัน เกมเกี่ยวกับการกินข้าวปะเนี่ย คืนที่1
Too lazy to choose? Too lazy to think?
เหมือนเราจะกำลังนั่งดูทีวีอยู่ป่ะ
Press the order button to eliminate all hunger and indulge your taste buds to the fullest.
อ่าฮะนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน ตัวเอง กดอะไรได้บ้างครับ
Whatever in your mind
ลุกจากโซฟาได้ไหมเนี่ย
is all on
ไม่ได้ด้วยโหทางขวามืดตื้อเลยแม่มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ซ้ายก็มืด เราทำอะไรได้บ้าง อุ้ย กดมือถือได้ว่ะเดี๋ยวนะ มือถือบอกว่าเรากำลังคุยอยู่กับคนที่ชื่อว่าไอวี่นะครับ
It's all on
ฝนตกลงมากระทันหันมากเลยโอ้ทำปากเบะมาด้วยนะ อ๋อใช่แล้วช่างน่าผิดหวังจริงๆเลย สู้ๆนะที่รักฝนจะหยุดตกในอีกไม่กี่วันนี้แหละเราจะได้เจอกันอีกครั้ง โอ้พนันได้เลยฉันคิดถึงเธอนะ แม่คุยกันหวานเชียว
Bad weather?
แล้วไงต่อ ครับผมต้องทำอะไร
No time?
ต่อ
Too lazy to choose?
อันนี้เหมือนจะกดได้นะข้าง ล่างเนี่ย
Too lazy to think?
กดออกมาเป็นหน้าเดสก์ท็อปแล้ว มีแอปอยู่แค่2แอปเองเหรอ ก็คือแชทกับ
Eliminate all hunger and indulge your
แอปสี ม่วงคืออะไรวะเนี่ย
fullest.
เอ๊ะ
Whatever in your mind,
เขาบอกว่าแค่คลิกนะครับแล้วก็สั่งซื้อ
all on follow. Right now.
เรารู้ว่าคุณชอบอะไร สั่งเลย โอเคสั่งเลยปั๊บ โอเคกำลังสั่งออเดอร์นะครับออเดอร์กำลังจะมาส่ง What เป็นแอปสั่งของเหรอแต่ว่ามันบอกมันรู้นะว่าจะเอาอะไรอ่ะคือไม่ต้องบอกมันนะมันรู้ แล้วเหมือนจะมีของมาส่งบนโต๊ะแล้วครับโอเคแกะห่อก่อน ว้าว <laughs> ชุดเบอร์เกอร์อย่างนั้นเหรอเอาว่ะอย่างเจ๋งเลยไหนกินหน่อยสิ เยี่ยมไปเลยแล้วมันรู้ได้ไงวะว่าเราต้องการเบอร์เกอร์ ทางขวามีที่ใบเสร็จด้วย อ้าวกดได้เฉย ใบเสร็จบอกว่า เราได้สั่งซื้อชุด McChicken เบอร์เกอร์นะครับเบอร์เกอร์ไก่นะ mac cheese แซนด์วิชด้วยนะแล้วก็โคลาแก้วใหญ่ กับเฟรนช์ฟรายขนาดใหญ่เนาะ ข้างล่างบอกว่า อะไรวะเนี่ยแหล่งข้อมูลความพึงพอใจเหรอ ประวัติการท่องเว็บของคุณ What อันนี้ไม่ค่อยดีเลยว่ะคุณผู้ชม มันเหมือนว่ามันรู้ว่าเราอยากได้อะไรอ่ะเพราะว่ามันดูประวัติการท่องเว็บของเราเว้ย อันนี้ไม่ค่อยดีนะไม่ดีเลยโอเคช่างมันตอนนี้กินโค้กก่อน อร่อยจัดกินเฟรนช์ฟรายด้วย เอาดูดนานจังอะเอาเฮ้ยดูดนานเกินกินได้ยังโอเคกินเฟรนช์ฟรายต่อ แล้วก็แซนด์วิชนะครับ หงำหงำหงำแม่อะไรมันจะดีไปกว่าการนั่งกินแซนด์วิชแล้วก็นั่งดูทีวีตอนคืนใช่ไหม ชิวๆ อ๋อ หมดแล้ว แล้วกดมือถือป่ะ อ้าว ตัดฉาก
Bad weather? No
คืนที่สอง
Too lazy to choose?
เอาว่ะคืนที่สองแล้ว
Lazy to think?
ความหลอนมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ยังหาไม่เจอนะครับแต่ผมว่าแอปนี้แหละมันต้องหลอน
And indulge
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะบนทีวีเป็นโฆษณาแอปมันนี่ว่าไอแอปสีม่วงอ่ะ
in your mind.
โอเคกดมือถือเหมือนเดิมป่ะ
Download the app right
เรากำลังคุยอยู่กับไอวี่เหมือนเดิมนะครับ โอ้ยฉันคิดถึงใบหน้าของเธอจังแหมหวานเชียร์ ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย ไอวี่ตอบมาแบบว่า อะไรวะไอวี่ตอบอะไรมาวะไม่รู้ดูไม่รู้เรื่องอ่ะคุณผู้ชม
Order with.
เกิดอะไรขึ้นน่ะไอวี่
To eliminate
แล้วก็ไอวี่ไม่ตอบ what
indulge your taste buds to the
แปลกว่ะทำไมไอวี่ไม่ตอบวะ
whatever in your mind.
ช่างมันสั่งข้าวกินก่อน เหมือนเดิมครับคลิกเลยปั๊บ เพราะว่ามันรู้ว่าเราอยากได้อะไรยังไงล่ะ เรียบร้อยของมาส่งแล้ว เหมือนจะเป็นหีบห่อเหมือนเดิมนะฟังจากเสียงแล้ว เมื่อวานชุดแม็กเบอร์เกอร์วันนี้ชุดอะไรครับเปิดหน่อยสิอ่ะ อาจจะ อะไรอ่ะ หน้าคนเหรอ What the วันนี้เราสั่งชุด แม็กไอวี่ face เราสั่งใบหน้าของไอวี่มาเหรอ ฮะ แหล่งข้อมูลมาจากประวัติการแชท What คือเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราคิดถึงใบหน้าของไอวี่ก็คือ มันก็เลยไปตัดหน้าไอวี่มาส่งเราเหรอเฮ้ยเกินไป เกินไป แล้วต้องทำยังไงกดมือถือกดใบเสร็จเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยอะเดี๋ยวนะผมกดเก็บไม่ได้คุณผู้ชม ฉากก็ไม่ตัดด้วยเว้ย ใครอะ <laughs> สวัสดีครับ
Someone miss you too.
บางคนก็คิดถึงนายเหมือนกัน โอ้ my คือเหมือนมีบางคนคิดถึงเราเหมือนกันเว้ยมันก็เลยฆ่าเราอ่ะเพื่อเอาเราไปส่งให้กับอีกคนหนึ่ง โอ้ มาต่อกันที่เกมสุดท้ายนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Stranded หรือว่าติดแงกติดอยู่อะไรประมาณนี้นะคือแบบไปต่อไม่ได้อ่ะ โอเคมาลุยกันเลย ดูเหมือนว่าจะอยู่บนรถนะ โอเคต้องขับรถใช่ไหมได้เลยไปครับ ขับไปข้างหน้าก่อนขับไปทำไมไม่รู้ มีไฟหน้ารถไหมเนี่ยกด F กด L กดเฮ้ยกดอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ <laughs> เฮ้ยมืดเกินอันนี้มืดเกินขับรถยังไงไม่เปิดไฟหน้ารถวะฮัลโหล โอ้มืดตื่นเลย โอเคขับไปก่อนเอ้ยเบี้ยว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 แม่ ขับในป่าด้วยนะคุณผู้ชมขับสมืดเลย ไฟถนนก็ไม่มีไฟรถก็ไม่เปิดหรือมันเสียวะ ขับมาสักพักแล้วแฮะ ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมเกมมันเงียบจัดอ่ะผมบอกเลยนะ อ้าวแล้วข้างหน้าเหมือนจะมีแสงไฟ <laughs> ปั๊มชัวร์ต้องแวะหน่อยแล้วใครมันจะอดใจไหวอ่ะใช่ไหม ฉันจะไปเอาขนมนะสำหรับการเดินทางได้เลย หยิบขนมก่อนกดอะไรวะกด space bar เพื่อลงเดี๋ยวยี่เข้าไปจอดก่อน นะเข้าไปจอดในลานจอดรถเอ๊ะทำไมมันเข้าไม่ได้วะ มันติดอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเข้าไม่ได้อ่ะ ถามจริงทำไมเข้าไม่ได้วะ ต้องจอดตรงนี้เลยเหรออ่ะได้ลงเลย <laughs> What the นี่นายจอดรถกลางถนนเลยอย่างนั้นเหรอ ถ้ามีรถสวนมาทำไงวะเนี่ยโอ้ โอเคเฮ้ยแต่มันเข้ามาจอดในนี้ไม่ได้ว่ะมันติดอ่ะ มาครับหาขนมกินกันก่อน หาขนมกินกินอะไรดีอ่ะไม่ทำไมมันตกตกวะเนี่ยเอ้ยมันตกตกวะเนี่ยเอ้ยโหลดผีวะเนี่ย โอเคกดก่อนกินอะไรดีครับมันฝรั่งกระป๋องไหม ไม่กิน อาหารแช่แข็งก็ไม่น่าใช่ คุยกับเจ้าของร้านก็แล้วกันสวัสดีครับ แน่ไม่คุยด้วย เดี๋ยวนะหาก่อน ผมเข้ามาเอาอะไร ปกติต้องกินอะไรวะเดี๋ยวนะ กินอะไรดี นี่เปล่าต้องกินอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะโดริโทสโดริโทสกินโดริโทสหน่อยมาครับ อาจจะ หยิบโดริโทสแล้วได้อะไรมาเนี่ย ได้ซองนี้มาเหรอ <laughs> อันนี้มันขนมยี่ห้ออะไรเนี่ยหน้าตาเหมือนแซลมอนเลย เฮ้ยยังเหมือนอ่ะเหมือนแบบเอาก้อนแซลมอนมาถืออ่ะ อ่ะนี่ครับพี่ผมขอซื้อแซลมอนครับ <laughs> ผมจะซื้ออันเนี้ยครับจะซื้ออันเนี้ย โอ้ 1.99 ดอลลาร์ครับ โอเคจ่ายไป จ่ายต้องกดจ่ายเองด้วย ว่าแต่คุณขับรถอยู่แถวนี้ในช่วงเวลานี้เหรอครับ ใช่ครับ แค่ระวังตัวเอาไว้ด้วยนะครับ ทำไมล่ะครับ ผมบอกได้เลยว่ามีคนหายตัวไปแถวๆนี้นะครับ อ๋อ โอเคขอบคุณที่เตือนครับ แน่ทำให้เรากลัวอีก รีบไปดีกว่า ออกจากร้านก็ปิดประตูด้วย มารยาทดีเดี๋ยวยุงเข้านะ ขึ้นรถก่อน มาครับ ไป จากที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนเรากำลังกลับบ้านนะผมว่ากลับบ้านชัวร์เลย ไปกันต่อครับตอนนี้คือยังไม่เจอเรื่องสยองขวัญเนาะ <laughs> แต่ว่าทางตอนนี้มืดมากเลยอะทำไมมันไม่เปิดไฟวะ อย่างเงียบเลยอะคุณผู้ชม ผมขับมาสักพักแล้วอะไม่เห็นเจออะไรเลยอะ มองซ้ายมองขวา บรรยากาศก็วังเวงวิวงวิเวงแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรนะ มันจะจำไหมเนี่ย คือขับมาเงียบๆไงแล้วมันจำ แบบพึ่งขึ้นมาเลย มีเปล่า อ๋อขับชนอีกโอ้ยชนต้นไม้อีกเดี๋ยวนะข้างหน้าเหมือนจะมีแสงไฟ โอเคโอเค เหมือนจะถึงเมืองแล้วครับไกลพอสมควรเลยนะเนี่ย What ผมก็ what เหมือนกันอะไรวะ บ้าเอ้ยฉันต้องลากรถของฉันซะแล้ว อ้าว เหมือนรถจะเสียว่ะ เดี๋ยวนะ ต้องลากรถเหรอลากรถยังไงวะเข็นก่อนนะเข็นได้ปะ เข็นไม่ได้ แล้วลากรถยังไงวะลากกดข้างหน้าลากไม่ได้ ข้างหน้ามีแสงไฟอ่ะผมว่าเราต้องเดินเท้าเปล่าครับไปขอความช่วยเหลือก่อน อาจจะแบบมีรถลากอะไรประมาณนี้โอเควิ่งเลยเอาวิ่งไม่ได้ด้วยโอ้โห ปวดหัว เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วแม่ เดินไกลเหมือนกันนะดูดิหันกลับไปมืดตื้อเลย โอเคข้างหน้าเหมือนจะเป็นปั๊มว่า ไอ้ที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้มันเป็นแค่แบบร้านสะดวกซื้ออันนี้เป็นปั๊มเลย มีรถคนจอดอยู่ด้วยเฮ้ยขโมยรถได้เปล่าขโมยรถ <laughs> GTA ขโมยรถเลย ไม่ได้เหรอโอเคไม่ได้ครับไม่ได้เข้าปั๊มก่อนแล้วกันไป สวัสดีครับ อะไร อะไรวะ What คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ทำไมมันจำผมอย่างนั้นอ่ะ เอาแล้วไม่มีใครด้วยนะคือมันจำแบบจำงงอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อคนนี้เหรอ ฮะ ไม่คือผมเดินมาเนี่ยผมจะไปมองเห็นเขาได้ยังไงอ่ะ คือไอ้หมอนี่มันโดดจ้ำเหรอ โอเคโอเคกดคุยก่อนดิอะไรวะ jump scare ได้แบบงงมากอ่ะ เฮ้ยเพื่อนครับ น่าทำฉันตกใจนะ ตกใจจริงตกใจแบบไม่เห็นหน้าด้วยนะ <laughs> โอ้ฉันขอโทษด้วยนะ จ้ะ นายดูสับสนนิดหน่อยนะ ใช่ครับรถของผมมันเสียนะครับ และผมต้องการใครสักคนหนึ่งมาลากมัน เดี๋ยวฉันช่วยเอง แค่ขึ้นรถของฉันมาเลย แล้วมีให้เราเลือกว่าจะไปไหมจะขึ้นรถของคนคนนี้ไหม ไปกับไม่ไป เอาไงดีวะ ถ้าไปจะโดนไหม <laughs> แต่ถ้าไม่ไป เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครมาลากรถนะ ไปแล้วกันอ้าวไปครับ อ้าว แล้วจบเลยเหรอ คุณตัดสินใจไปกับผู้ชายคนนั้นแม้ว่าเขาจะดูแปลกแต่เขาก็ช่วยคุณ และคุณกลับบ้านอย่างปลอดภัยและซ่อมรถของคุณได้ เอา happy end เฉย กลับมาที่ฉากที่เราเดินมาปั๊มนะครับคุณผู้ชมผมสงสัยมากเลยอ่ะไอ้ jump scare เมื่อกี้เนี้ยมันคืออะไรวะเดี๋ยวนะ เราเดินถอยหลังดิเดินถอยหลัง แล้ว ก็ไม่มีอะไรเอ๊ะ แล้วก็เดินเข้ามาข้างใน คือมันต้องจำตอนผมออกไปป่ะใช่ไหมคือตอนผมออกอ่ะมันต้องจำใช่ไหมเฮ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยขนาดรู้ว่าจะจำ <laughs> ยังตกใจอีก <laughs> โอเคเข้าใจแล้วคือมันต้องจำอย่างนี้เว้ยคือตอนแรกผมเดินมานี่ไงแล้วผมเลี้ยวซ้ายเลยแล้วมันก็จำเลยเว้ยจำแบบเรามองไม่เห็นอ่ะ โอ้ไอ้บ้าเอ้ยมาคุยกันหน่อย เมื่อกี้ผมเลือกว่าผมจะไปกับเขานะครับแต่ว่าครั้งนี้ผมจะเลือกไม่ไปนะครับผมไม่ไปผมดื้อเอ้ยไม่ไปหรอก นายพลาดแล้ว อ๋อ แล้วเขาก็ไป เขาก็ไม่ยอมช่วยเราเข็นรถโอ้โห โอ้โหพี่เหมือนโมโหอ่ะเอาว่าขาซิ่งด้วย <laughs> ถอยรถแบบนี้แบบฟูไปอย่างเร็ว โอเค ในเมื่อเราไม่มีคนช่วยลากรถแล้ว เราต้องทำอะไรต่อวะ ไปต่อเหรอ เอาว่ะเดินกลับบ้าน โอเคเดินกลับบ้านกันนะครับ ไปเดินกันยาวๆเดินกันให้ขาลากไปเลยนะ โอเคผมเดินจนมาถึงแล้วครับ แม่ไกลเหมือนกันนะเอาจริงๆเพราะว่าเราวิ่งไม่ได้เว้ยมันก็เดินช้าช้าเหลือเกิน เรามาถึงเมืองแล้วแล้วอันไหนบ้านเราวะเนี่ย บ้านเราอยู่ไหน มีแบบตู้โทรศัพท์ไหม โทรขอความช่วยเหลือหน่อย แล้วทำไมไฟมันแวบๆวะเนี่ย ข้างหลังมันจะไปได้ว่ะลองซนหน่อยดิลองซนก่อน เราซนไง เราไม่ยอมไปตามทางไง แล้วตัน ทางนู้นไปไม่ได้ เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ วนออกมานี่ มีจำไหมไม่มีจำใช่ไหม <laughs> เอ้ยอันนั้นตู้โทรศัพท์เปล่าใช่เปล่า อันนั้นใช่ตู้โทรศัพท์ไหมไม่ใช่ครับ เหมือนจะเป็นประตูร้านแบบ <laughs> เป็นวอลเปเปอร์อะแบบเหมือนทาสีอะ แม่สมจริงแล้วเกินโอเคไปต่อแล้วกัน ไอ้เมืองนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เดินไปต่อครับ เดินกันยาวๆ เอาตรงๆนะอาจจะ เดินติดอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยมันเดินติดอ่ะมันไปต่อไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้แล้วแสดงว่าต้องไปไหนอ่ะเอ้ย ทางซ้ายเหมือนจะมีแสงไฟ แล้วเจอบ้านไง อันนี้คือบ้านเราใช่ไหมโอเค <laughs> เข้าบ้านก่อน ขอให้เป็นบ้านเราก็แล้วกันนะครับ มา เปิดประตูสิ และ ทำไมบ้านมันโล่งจังวะ ฮะ เฟอร์นิเจอร์ไม่มีเลยเหรอ ใช่บ้านเราจริงปะเนี่ย เออว่ะไม่มีอะไรเลยโอ้โหมืดตื้อเลยอ่ะมองไม่เห็นว่ะ มันมองยากโคตรอยู่นะ มันเลี้ยวมานี่ได้ด้วย แล้ว แค่เนี้ย เป็นบ้านที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมออกก่อน ยาย อ๋อ จำเก่งจำเก่ง ตอนที่คุณเข้าไปในบ้านไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยเออจริงแต่ว่าตอนที่คุณออกมามีบางอย่างเอาตัวคุณไป คุณไม่เคยถูกพบอีกเลยและไม่เคยได้กลับบ้าน โอเคครับคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรวมเกมสยองสั้นเป็นยังไงบ้างชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะและอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ